สวัสดีค่ะกนภัทรปฐมนราชัดนะคะ วันนี้มาหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าพอดีมาเอาน้ำกระชาย อะไรที่เป็นสุขภาพดีก็ก็ก็จะเมื่อก่อนนี่ไม่เคยดูแลตัวเองเลย แต่ว่าตอนนี้เริ่มดูแลตัวเองเมื่อปีห้าสิบเนื่องจากดื่มน้ำอัดลมเยอะกระดูกพรุน กระดูกพรุนจนเดินขาไม่เท่ากัน ขาขาเหมือนกับว่าเดินแบบ คนก็ว่าเอ๊ะเป็นไรเจ๊ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เนื่องจากเรากินน้ำอัดลมมาตั้งแต่เป๊ปซี่ขวดละบาท กินมานานมากกินจนกระดูกพรุนพอปีห้าสิบก็ไปผ่าตัด เสร็จแล้วเพื่อนก็มาแนะนำว่า เจ๊ต้องดื่มน้ำ I Water นี่นะคะ I Water ทีนี้พอดื่มไปเรารู้สึกว่าดีขึ้น จากที่เราเดินดิ้ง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 ก็ดีขึ้น หลังจากผ่าตัดมาแล้วนะคะ มันก็ฟื้นฟูเซลล์ คือน้ำดื่มเนี่ยมันจะไปทำให้เซลล์สะอาด ในเมื่อเซลล์สะอาดสิบระบบในร่างกายเราก็ดีขึ้น เลือดสะอาดเซลล์สะอาดมือนะคะ แสดงค่ะ เห็นไหมคะอันนี้คือการไหลเวียนของเลือด เพราะว่าน้ำไปปรับสมดุลในร่างกายสิบระบบเลือดสะเลือดสะอาด ไม่หนืดไม่ข้น เซลล์สะอาด ก็ทำให้มือสีแดงเนี่ยไม่ได้ทาสีนะคะ นี่มือนะคะ เลือดเลือดเลือดมันไหลเวียนดี ก็เลยดื่มมาประจำแล้วก็ขายจนพิชิตไต้หวันไปเก้าปีซ้อน นะคะ ก็ไปติดต่อทุกปี ถามว่าเบื่อไหมไม่เบื่อค่ะ เพราะเที่ยวฟรีนะคะ ก็จากการขายเนี่ยค่ะสี่สิบเครื่องนี่เบิกทีละเครื่องสิบห้ากันยาเนี่ยครบเจ็ดสิบค่ะ ก็ใครๆบอกว่าเจ๊ดูยังไม่ถึง แต่นี่นอนน้อยนะนิสัยไม่ค่อยดีนอนน้อย ถ้านอนเร็วกว่านี้คิดว่าต้องสวยกันนี้แน่ค่ะ ทีนี้เลือดเราดีเซลล์สะอาดเลือดสะอาดเซลล์เซลล์สะอาดสิบระบบร่างกายดีทำให้เราแข็งแรง เชื่อไหมคะแดนสิบเพลงไม่มีหยุด สู้กับเด็กๆได้เลย นะคะ ก็จะฝากไว้นะคะ สุขภาพดีมีเงินใช้ไร้โรคาพาให้สุขสมบูรณ์ ถ้าเลือดสะอาดเซลล์สะอาด ห้องเติมน้ำ I Water นะคะ